จับตาดูนะครับ แบบตั้ง ice wall กด ice wall ไม่ติดอะครับ ขอยิงพื้นไปทีนึงปั๊บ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 กด ice wall ไม่ติดอ่ะ คนดูว่าไงครับ คนดูว่าใช่เหรอ คนดูว่าใช่เหรอ พี่ถามหน่อยเถอะว่า ดูแล้วมันก็ขึ้นดูแล้วมันก็มาโห ไอ้หนุ่มชุดขาวลูดระยะไกลหัวแตก แดงฉาน แดงฉาน นี่มันอาหรับของแท้ เดี๋ยวแบบ แบมว้าวเกินไปโอ้โห ฝีมือโคตรตึงกู้แล้วโอ้โหดูมันโอ้โหสะบัดจอยับนี่ช็อตโคตรสวย การที่ช่องใหญ่ขนาดนี้โดนเอาแบบตัวจริงไปเสื่อมเสียชื่อเสียงน่ะพี่ไม่ยอม เฮ้ย พวกเอ็งว่ายังไงวะไอความเดิมจากตอนที่แล้วอ่ะมันตึงหรือเปล่าไอพวกนั้นมันใช่ตัวจริงหรือเปล่าพี่ถามหน่อยวันนี้พี่ก็เลยจะขอเดือดสักนิดสักหน่อยนะครับน้องๆหนูๆทุกคนก็โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X2 เหมือนเดิมไม่มีอะไรไม่ต้องพูดเยอะมันจะเจ็บคอ แฮมโอ้ยเปิดมาก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ความเดิมจากตอนที่แล้วที่พี่ได้พาไปดูช่องไอ้ที่ชอบเอาตัวปลอมมารวมตัวกันน่ะวันนี้พี่จะขอพาน้องๆหนูๆทุกคนไปเบิงตาแบบนี้หน่อยไปเบิงตาออกว่าตัวจริงเขาเล่นแบบไหนยังไงไปดูกัน reaction ของเทพเจ้า SYBLUS นั่นเองนะครับน้องๆหนูๆทุกคนถ้าใครยังไม่ได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้รีบไปดูซะนะทุกคนนะแล้วพวกเองจะเดือดเหมือนพี่ว่าแบบเฮ้ยมึงเอาคนดังทั้งโลกมาแต่ทำไมฝีมือเขาแบบไก่กาปลากระป๋องเหมือนเด็กอายุ12ข้างบ้านพี่เลยอะอะไรแบบนั้น ถ้าใครอยากดูคลิปแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะครับน้องๆหนูๆทุกคนโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่จะพานั้นๆนะฮะไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า let's go
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 211 เพชรเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวเนี้ยมันจะดีขนาดไหนครับ นี่เลยครับเว็บ 24 Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะ บอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับ ก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับ แล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่ 2 ให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมี2อันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัล1อันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena 1,500 เชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกัน3อันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลย1อันเฮ้ย 3,000 เฮ้ย 3,000 ช่องเดียวก็พอ ว้าโย 1,500 เชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้ 1,500 เชล2ใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้น login ตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคน login เสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับ 1,500 เชลตรงนี้ครับ 3,600 กว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่2มาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก 3,600 กว่าเพชรรวมกัน2ครั้งก็น่าจะประมาณ 7,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไป1 2 3 let's go 7,607 เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคน24 Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องไซบัตรเป็นที่เรียบร้อยด้วยยอดติดตาม 2.5 ล้าน subscriber แปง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  ไม่ธรรมดาครับผมการที่ช่องใหญ่ขนาดนี้โดนเอาแบบโอ้โหเอาตัวจริงไปเสื่อมเสียชื่อเสียงอ่ะพี่ทำใจไม่ได้ครับทุกคนแล้วพี่ก็รับไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้พี่จะพาพวกเองมาเปิดหูเปิดตาใครที่ไม่รู้จักไซบัตนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันเทพแห่งอาหรับว่าฝีมือเขาเป็นประมาณไหนกับไอคลิปก่อนน่ะฝีมือเทียบกันได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go โอเคทุกคนตอนนี้อยู่หน้าคลิปแล้วนะครับชื่อคลิปล่าสุดของเขาก็คือ Welcome to my new world นะครับผมหรือว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่ของฉันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกัน let's go the fucker และในคอมพิวเตอร์นะครับนี่ skill พุ่มไม้แต่ภาพโคตรชัด นี่ระยะโคตรไกลรุ่นหัวไปก่อนตอนแรก เป็นเสียงเชิงตึงเสียงเชิงตึงเสียงเชิงตึง นี่ ดูดิครับแปลงเป็นยงเป็นหญ้าสับไปสับมาอะไรแบบเนี้ยแล้วคลิปก่อนหน้านี้อะไรอ่ะใบเบอเออเหลือมากเลยพี่รับไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาดูของจริงไปพร้อมๆกันกับวันนี้นะครับใส่บัตรอย่าลืมนะครับ Don't forget to subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ไอ้หนุ่มชุดขาวลูดระยะไกลหัวแตกแดงฉาน แดงฉาน นี่มันอาหรับของแท้แฮกเกอร์อาหรับป้าบแดงฉานไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะกูรับไม่ได้ นี่เหยียบปุ๊บหัวด่วนหัวด่วนวางเป้าแบบคมจัดอ่ะ นี่หัวแตกโดดมาลากชิวๆ UMP มาเด ดูแบบ one shot บ้างดู ปั๊บโอ้เฮ้ย jump shot jump shot jump shot มาดิ jump shot บับ เล่นโคตรเร็วโคตรสวยโคตรผิวโคตรเวอร์ อ๋อมีเออไปหนึ่งทีไม่เป็นไร ให้อภัยกับการความผิวปั๊บปั๊บปั๊บดูดิดูดิ จับแบบ แบบ โคตรผิวเลยนะ เทพอาหรับเทพอาหรับบอกว่ามาเลย อันนี้เป็นการยิงแบบยิงดัก snap นะครับทุกคนใครที่เล่นสายไฮไลท์ไม่เป็นจะไม่รู้นะ ว่ายิงดัก snap เป็นยังไงมันหมายความว่าแบบวางเป้าไว้ข้าง ice wall แล้วโอ้โหแล้วลาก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 อย่างนี้เลยนะครับทุกคน บับบับสะบัดบับสะบัด ice wall ปั๊บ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 ปิด ice wall หันหลังเล่นโคตรเร็วไปดูคลิปก่อนหน้านี้ พี่ขอร้องให้ทุกคนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วจะเห็นว่าไซบัตมันเล่นเออแบบนั้นจริงเหรอวะทุกคนแล้วแบบยิงแทบไม่โดนนี่อ่ะไปนี่ไอแดงฉานมาดิ
Stood steady with my chest up.
ปิด ice wall ครับเจอตัวออกสายเจอปั๊บหนึ่งหัวแล้วดูดิสะบัดอย่างเร็วแล้วสับปืนสับสามปืนด้วยนะ สับสองปืนเนี่ยยังไม่ยากเพราะว่าถ้าคนเล่นในคอมมันจะกดแค่แบบ2ปุ่มกลับไปกลับมานะครับคนดูบางคนตั้งเลข2เลข3เป็นปืนอันนี้ใช่ปะแต่อันนี้มันมีสับปืนสั้นด้วยสับซองสับ UMP สับปืนสั้นเห็นปะอันนี้คือสับ3ปุ่มนะครับคนดูนะ โอ้ธรรมดาที่ไหน ใส่บัตร motherfucker เทพอาหรับครับนานๆพี่จะพามาบุกอาหรับ ขว ชอบเพลงนี้จริงๆว่ะเฮ้ย ดูดิ เบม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 โอ้โหแดงฉานดูดิ แล้วคลิปนั้นมันเอาแบบไซบัตกับ RUK กูไปทำซะเละเทะเลยอ่ะดูดิมองไม่ทันเลยดูมันสับแล้วแบบ มันเหมือนเป็น feel แบบใช้หูฟังอ่ะคนดูใช้หูเราฟังเสียงว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วสับยิงสับยิงหันซ้ายโอ้โหดูดิ ice wall หมุนตัว ice wall ยังสวยนี่ยัดโอ้ดูดิโดดต่อเลยสับปืน เนี่ยฝีมืออย่างนี้เหรอครับคนดูที่มันแบบ โอ้โหมันแบบไม่เนียนอ่ะ ไม่เนียนอ่ะไม่เนียนอ่ะเฮ้ยอีกเม็ดหนึ่ง แบมนี่ไง นี่ไง โอ้โห ยังเวอร์ใส่บัตรเฮ้ยมันแต่งตัวแบบนี้เหรอเดี๋ยวนี้ พี่ต้องไปแต่งบ้างละ โจ๊กเกอร์รองเท้าโจ๊กเกอร์เหรอชุดอะไรนะอันนี้เขาเรียกชุดอะไรชุด ก่อนชุดฮิปฮอปหรือเปล่าวะ แต่พี่มีชุดนี้ดูดิอุ้ยเล่นไวมากนะเขาถือว่าเขาสะบัดได้เร็วมากเลยสะบัดไวมากเบม เบมดูดิ เล่นไวจัด เอ๊ะพี่อยากจัดอันนี้ว่ะพี่อยากเอาแบบไอ้นี่ว่ะไอ้แกงว่ะไอ้แก๊งอ่ะบักแก๊ง 1999S อะไรนั่นน่ะเอามาเจอใครดีว่าคนดูช่วยพี่คิดหน่อยว่ะเอ๊ะดูแล้วแบบมี inspiration ว่ะ บักนี่มันเล่นเร็วไงบักแกงอะไรมันจะเล่นเร็วแบบนี้ได้ไหมวะ ฮะ ปั๊บนี่อ่ะหัวแตกกระบาลโอ้โหเล่นเร็วมากดูแทบพี่ดูแทบไม่ทันเลย โอ้ เวอร์จังวะ ไม่ได้มาดูมันนานมากดูนานโขโขโขเลยนี่ พี่ว่าถ้ามันเจอก็บอกไว้ บักโอ้สู้บอกไว้ไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบอกไว้ยิงโดนหมดกระโดดปาดยิงปั๊บปั๊บปั๊บยิงตายห่าหมดแล้ว นะครับ ปั๊บปั๊บโอ้โหแดงหมดเลยปั๊บลากนี่ไงโอ้คมนะ ปั๊บปั๊บปั๊บยิง ดูดตัวล้ม แบมว้าวเกินไปโอ้โห ฝีมือโคตรตึง มันใช่เหรอวะแล้วแบบเนี่ยคนดูนะฝีมือแบบโอ้โห ดูจังหวะเขายิงดีๆนะครับแล้วบักหานั่นโอ้โหไอ้นั่นน่ะมันเอาไปปลอมแปลงไปปลอมตัวแล้วแบบไปยิงแบบแบบนั้นพี่ว่ามันไม่ใช่มันเสื่อมเสียชื่อเสียงเทพเจ้าอาหรับหมด เราเพราะฉะนั้นเราโอ้โหพี่ก็ไม่ได้อยากจะบอกหรอกนะว่าให้ไป report ช่องไอเวนนั่นเลยไอลิกาดะอะไรลิกากิลิกุกุอะไรโอ้โหดูดิดูเขายิงอย่างสวย 1-4 motherfucker นี่แน่นี่แน่ ยืนพันยากันไปนี่แน่หัวแตกโอ้ยเฮ้ยชื่ออะไรมันจะยาวเลยขนาดนั้น อันนี้แหลงเชิงตึงแหลงเชิงโอ้โหแล้วแดงสองหัว เบ้ม อันนี้มันเพิ่งลงรถมาเหรอนี่ไงหัวแตกกระบาลแยก เบ้มโอ้โหไอ้ก้าเลยนะใส่มวยไทยมาเลยแบบกาต่อยหน้ายับอ่ะ อ้าวกูเห็นมุมแบบนี้กูรู้เลยนี่ไง วางเป้าโคตรดีคนดู แรปนี่แน่หัวแตกกระบาลแยกไปดิเฮ้ยเขาเล่นดีนะเขาไปเล่นแบบเชิงเล่นผิวให้ดูเพลินๆแล้วก็เหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องแบบแดงหมดอ่ะแดงหมดมันดูเฟกอ่ะใช่ว่าคนดูแต่อันนี้มันแบบ มันยังเป็นแบบเล่นให้ดูเพลินเหมือน M8N ใครไม่รู้จัก M8N คอมเมนต์มาใครอยากดู reaction M8N ไม่ได้ทำมาประมาณ1 ปีได้แล้ว ไม่ได้ดูมันเลยแล้วมันเป็นคนที่เล่นในโทรศัพท์แล้วฝีมือโคตรผิวนะครับเป็นแบบตัวตึงของโซนฝั่งอ่ะโหเมื่อกี้เนี่ยแล้วโดดจ้ำแบบนี้ดูดิแล้วตอนเล่นกับแบบแมทที่มันเอาไอ้ช่องลิกาดาลิกากิอะไรนั่นเอาไปอ่ะไม่มีช็อตแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบมากคนดูแบบ ไม่น่าเชื่อว่าแบบมันจะเล่นแบบเหลือแบบเนี้ยโอ้โหดูดิพี่ไม่ได้ดูเขามานานมากแล้วนะมันก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเล่นช่ำเล่นตึง เร็วพี่โอ้โหดูสะบัดไอวอลดูดิ แต่ว่าถามว่าเด็กไทยทำได้ไหมพี่เชื่อว่าเด็กไทยทำได้แต่แค่ไอ้นี่มันดังไงมันดังแล้วไอ้เวนนั่นน่ะมันก๊อปเอาแบบเหมือนว่าเอาชื่อไปสร้างตัวปลอมแล้วแบบเอามาสู้กันดึงยอดวิวแล้วแม่งเสือกประสบความสำเร็จพี่เลยหงุดหงิดว่าแบบไม่ได้ดิวะเหี้ยแบบโอ้โหงั้น คลิปต่อไปเลยคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่สร้างเลยเอาใครดี เดี๋ยวกูเอาอ้างชื่อ C4 เวียดนามเอา C4 เวียดนามเจอกับใครดี เอาแบบ ไม่ต้องเกรงใจอ่ะกูจัดหมดอ่ะ C4 อยู่ทีมกับแบบ อะไรดีไออะไรนะไอแชมป์โลกอ่ะไอแชมป์โลกชื่ออะไรนะ พี่จำชื่อมันไม่ได้บราซิลอ่ะบราซิลอ่ะเดี๋ยวเจอกันแน่ กูทำเลยพี่ทำแน่ไม่สนละเอา แม่งเล่นไวมากเลย เฮ้ยพี่ว่าแบบช่องคนไทยแบบช่องแบบนี้น่าดันนะน่าทำนะ แบบหาเล่นแบบเชิงแบบเนี้ยไม่ต้องแดงเถือกหมดก็ได้แต่แบบขอพิ้วๆเวอร์ๆแล้วเล่นสวยแบบเนี้ยในจังหวะแบบสะบัดจังหวะโยกจังหวะยิงอะไรให้มันแบบดูผิวดูช่ำดูมีเหลี่ยมมีมุมแล้วถ้าเป็นโทรศัพท์เดี๋ยวเอาไป test นักแข่ง PS เลย หัวแตกกระบาลแยก มาดิ เบมเฮ้ย เบมนี่ไง มึงตายแน่มึงตายแน่ เบม อู้แล้วอู้แล้ว อู้แล้วโอ้โหดูมันโอ้โหสะบัดจอยับนี่ช็อตเขาสวยช็อตสวยนะแล้วเอาไป slow เป็นแบบ The Matrix อะพี่ว่าใช้ได้เลยเฮ้ยเห็นหัวโอ้ What the fuck เสียงเขาอะ I love you ใส่บ้าน very good my blah เขาจะว่ากูกวนตีนเขาไม่ได้ไม่ใช่นะ I love you นะไอ้เหี้ย เตรียมตัวปัดขวายิงเพื่อหวังผลเอาแล้ว ไอ้วอ แล้วอายุโอเคสนิทกับสายบัตรด้วยนะแม่งอยากให้ตัวจริงมาว่ะอยากพากตัวจริงว่ะคนดูว่าไงวะ นี่ไงชุดเขาที่เขาชอบใส่อ่ะใช่ป่ะชุดไซบัตรชุดวินเซนโซชุดนี้แหละ โอ้แล้วไอ้นั่นเอาไปทำซะเสียชื่อหมดเลยนะคนดูนะ เป็นยังไงกันบ้างครับคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction ช่องสายบัตร 2.5 ล้าน subscribe นะครับบอกเลยว่าฝีมือเขาแม่งโคตรตึงเปี้ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วไปดูฝีมือหน่อยว่าในการแบบโดดติด ice wall บ้างล่ะโดดยิงแบบประมาณว่าเหลืองเถือกมั่งล่ะอะไรแบบเนี้ยยิงกันแทบไม่โดนอ่ะครับเอาไปแบบแล้วโอ้โหยอดวิวแม่งดีเวอร์เกินไปมันทำแบบนี้มันเกินหน้าเกินตาจริงป่ะคนดูพี่ไม่ยอมบอกเลยถ้าใครไม่ยอมนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เป็นตัวจริงแล้วก็กูด้วย โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอยากดู reaction ช่องไหนอีกอยากให้แบบช่องไหนเปล่งประกายมาเกิดในช่องพี่ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยเจอกันแน่นอนแล้วคลิปหน้าเจอกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ